โอเควางได้เลยค่ะ
ไปลอยลึกๆลอยลึกๆลอยลึกลึกๆอ้าว
ไปเลย
เดจูยู
สุกัสจับอุ้ยไม่กลัวด้วยคุณพ่อ
ดูสิกล้าจับด้วยเหรอลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ คุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะ ไปลอยกระทงที่ทะเลบางแสนกันนะคะ วันนี้คุณแม่ก็แต่งตัวน้องซูกัสเป็น A E I O U นั่นเอง ที่เราจะเลือกไปลอยกระทงที่ทะเลนะคะ เราจะเอาเนี่ยค่ะเต่าไปปล่อยนะคะ
อ๋อตรงนี้ไ
คุณพ่อนี่ไง
ลงน้ำลอย
ง
ไปลงน้ำตรงนี้ลงน้ำโอเคลงน้ำลงน้ำลงน้ำแล้วน้องซูกัสร้องเพลงลอยกระทงให้พี่ๆฟังหน่อยนะคะ
โอ้ว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำด้วย
ลอยลอยกระทง
เออ
ลอยลอยกระ
เออลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาสู่ลำวง
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เอาไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยววันนี้จะร้อง เดี๋ยววันนี้ร้องนานนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ลอยกันเราไปกันดีกว่าค่ะ ไปเร็วนี่นะคะเราจะโดยสารโดยรถตู้ พี่ๆ HehaaTV ค่ะ
ใช
นี่นะคะ
่
ไฟเฟอร์โอ้ยคุณแม่อะตื่นเต้นนะคะ เหมือนเที่ยวคุณแม่นะคะ
นี่ดูการตกแต่งก่อนนี่ดูก็ทำเป็นกระจกนะ
โอ้โหกรี๊ดกรี๊ดคุณพ่อดู
โอ้
คึกคักนะคะ
แล้วก็มีนี่โลโก้ HehaaTV ด้วยนะโอ้โห นี่
เปิดไฟวิวปั๊บก็คุณพ่อ
พี่ข้าวก็จะนั่งตรงนี้นะแล้วก็พี่เมย์ก็จะนั่งตรงนี้ครับพี่เจมก็จะนั่งข้างห่น้านะข้างหลังก็พวกเป็นพวกทีมนะอ่ะเรามาเปิดไฟแล้วสกัดเปิดไฟหน่อยให้น้องสกัดให้น้องสกัดเปิดให้น้องสกัดเปิด
ใช ให้คุณครู เปิดไฟเลย น้องสกัดลุงน้องสกัดลุงอ่ะน้องสกัดโอ้โหดูดูคุณพี่โอ้โห
น้องสกัดเปิดดูไฟโอ้โห ผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้ดู
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเปิดปิด
เปิดไฟเปิดให้หมดทุกตัวโอ้ไฟสีฟ้า
หมดเปิดหมดเปิดหมดเลยเปิดหมดเลย
ไฟสีฟ้าไฟสีฟ้าเอากดอีกกดอีก
เปิดหมดแล้วเปิดอีก
นั่งลง
กดอีก
โอ้
โอ้ มีไฟกระพริบด้วยดูโอ้โห
กดอีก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  โอ้
โอ้นี่ครับโลโก้ครับนี่มีตั้งหลายสีนะเป็นกระพริบไปกระพริบมานะ
ว้า ว ว้าว
โอ้โหนี่ครบทุกปุ่มแล้วครบทุกปุ่ม
ว้า ว
เก่ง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 แล้วกัดเก่งจังเลย
แล้วโอ้โหก็จะสวยประมาณนี้นะ
คุณพ่อมีปั๊บมากเหมือนไฟเทคแล้วนะคะแล้วก็มีทีวีนะคุณพ่อ
ใช่ ไหนมีทีวีด้วยเหรอโชว์หน่อยกด
เอาสกัดมาตาเปิดเลย
เลย
กดไหนเห็นไหม
ว้าวอ้าวไม่ลงนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
ว้าวมีทีวี
โอ้
ไปดูหนังให้กดเปล่า
ให้กดเปล่าค่ะให้กดเปล่าค่ะ
ให้หมดเปล่าด้วยนะ
บอกก็ทำอย่างนี้คุณพ่อแบบ VIP นะ
ใช่
เนี่ยนั่งเราสบายคุณพ่อ
เป็นบอก VIP ด้วยนะนี่แต่งอย่างดีมากเลย
แบบนี้
คุณพ่อดู
มา
นอนได้ด้วยนะโอ้โห
โอ้โหนอนโอ้ลุกแล้วขึ้นไม่ได้นะ
นอนได้แบบว่า40 90 องศาแล้วคุณพ่อ
มีที่ชาร์จไฟด้วยนะมีทุกปลั๊กเลยนะเราทำไว้นะ
นี่อันนี้คือแบบว่ามีสายแบบตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เป็นนี่ก็ได้คุณพ่อสองแบบเลยที่ชาร์จนะคะ
ใช่นี่ด้านหลังก็เขียนว่า
นี่
VIP นะครับนี่ มีลำโพงมีเพลงดังเปิดฟังเพราะเลย
แมงลีลาสิ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
อ๋ออันนี้ด้วยค่ะกินขนม
บางแสนกันเลย ไป
เย้เย ค่ะเราก็ถึงทะเลบางแสนแล้วโหกี่แดดเลยคุณพ่อ
เอ้ โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้รถติดมากเลยนะเราโชคดีมากที่ได้จอดรถตู้นะคุณพ่อดูดิ
ใช่
จอดดีด้วยนะคะอยู่ข้างในด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปที่ชายหาดกันเลย
โอเค
มาเร็วเร็วเร็ว
เราจะเอากระทงนะคะไปปล่อยที่ชายหาดนะคะตอนนี้คนเต็มมากนะคะแต่ก็ไม่อาจนะโล่งๆนะคะเราจะไปปล่อยกันเลยดีกว่าไหม
พร้อมมาเต่ามาลอยยัง
โอเคค่ะเราไปกันเลย
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปที่ชายหาดกันนะ
ไป
เดินไปเลยค่ะ
AIOU นะคะมาปล่อยเต่าคุณพ่อ
เดินลงมาเลยเนี่ยเดินลงมาเลยเร็ว เดินเข้าไปเดินเข้าไปเร็ว
ถือหน่อย
นี่ดูทางเดินเราไปนะที่ชายหาดนะ
ไปหาคุณยายปะ หาคุณป้าตอนนี้นะคะเราก็ถึงชายหาดแล้วคุณพ่อแล้วก็เห็นดาวด้วยนะ
โอ้โหน้ำ ดูน้ำลงครับน้ำลง
เราต้องเดินไปถึงนู่นน่ะพี่เห็นหรือเปล่า
โอ้โหน้ำลงนะดูสิ คน
น้องสุการสู้ไหมอ่ะ
ฮะ
โอเคสู้โอเคเราไปกันดีกว่า
ที่ชายหาดคนไม่ค่อยเยอะมากนะดูดิ
อันนี้วันนี้อากาศเย็นนะคุณพ่อแล้วก็มาเล่นพูกันอ่ะเต็มเลยเปล่า
ใช่ โอ้ดูดิพระผู้คนจุดพลุนะพุทธ
เราไปซื้อพูมาจุดดีกว่าคุณพ่อ
โอ้โห โอ้โหสวยสวยสวย
โอ้ น้องสุการ
ไปเดี๋ยวเราไป
เห็นพูครั้งแรกนะคะสวยสวยสวยเห็นไหมคะ
สวย
เดี๋ยวเราเอากระทงมาลอยที่ชายหาดไอ้ที่ทะเลกันนะอ่ะเดินไปเดินไป
สวยสวย ไปเราเดินกันดีกว่า ค่ะ อ่ะ
ค่อยๆเดินไปนะ โอ้
น้องสุกัสเห็นภูครั้งแรกนะคะพี่ๆคุณพ่อดูสิสวยมาก
ใช่ ดู ดูใหญ่ เยอะมากเลยฝั่งนี้ก็จุดนี่ดู
นี่ก็มีน้องสุกัสทางนี้ก็มี
โอ้สวยสวย สวยจังเลยครับ ไม่รู้จะดูทางไหน จุด
เราจะดูทางไหนอะ
เต็มไปหมดเลย
เราตื่นเต้นนะคะจะมองทางไหนแล้วคุณพ่อ
อ่ะลงตรงน้ำมาตรงนี้มีน้ำนะค่อยๆไปนะ
นะคะแล้วคุณแม่เห็นโคมนะคะพี่ๆลอยอยู่ข้างบนเห็นปะ
ใช่มีคนปล่อยโคมด้วยนะนู่นเรานึกว่ากระสือนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีคนแบบโคม คุณพ่อดูดวงจันทร์ดิเต็มดวงมากเลยนะคะ
ใช่โอ้พระจันทร์โอ้โหสวยสวย
สวยมากเลยนะคะ
อืม
เราหางมมันต่อคุณพ่ออากาศเย็นมากเลยคุณพ่อ feel ดีอ่ะ
ใช่เย็นสบาย
feel ดี
ปกติ
จะสบาย
อากาศเย็นสบายคุณพ่อ
เราจะลอยที่คลองแถวบ้านนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
วันนี้เรามาลอยทะเล
ครั้งแรกที่น้องสุกัสมาลอยทะเลคุณพ่อ่
ใช
สุกัสชอบไหมคะ
โอเคได้เลย
โอเคค่ะซอยโอเค
โอ้มีเรือด้วยนะ
โอเคน้ำด้วยค่ะ
นี่เขามีเรือประมงจอดอยู่นะ เรือ
แต่ว่าน้ำลงตอนแรกน้ำน่าจะขึ้นนะคุณพ่อเห็นไหม
ใช่
A few moments later.
คุณพ่อนะคะตรงนี้คุณแม่กับน้องสุกัสต้องถอดรองเท้าเดินนะคะเพราะมันมีขี้โคลนแล้วคุณพ่อดูสิ
ใช่ ใช่
น้องสุกัสสนุกนะคะ
โอ้โหลำบากมากนะครับตอนนี้เพราะว่าน้ำลงเยอะแล้วจุดนี้เป็นจุดที่มีขี้โคลนนะเป็น
อุ้ยคุณพ่อแบบว่า ลงเยอะมากเลยนะคะเนี่ยคุณแม่ไม่เคยลงมาเลยอ่ะ
ใช่ทรายตรงนี้จะเป็นโคลนนะ
อ๋อ
ทะเลบางแสนทรายจะเป็นโคลน
น่าจะใส่เลยเนี่ย
อันนี้คือเป็นกระทงแบบเยอะแยะหมดเลยคุณพ่อ
ใช่อันนี้เขาแบบน้ำลงไงมันเกยตื้น
ได้
ดูนะมี
ใกล้แล้วคุณพ่อใกล้แล้วอีกไม่กี่ก้าว
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเดินไป
น้องสุกัสแล้ว อีกนิดนึง
ดูนี่กระทงเกยตื้นเต็มเลยนะครับเนี่ย
Let's go Let's go
กระทงเกยตื้นเต็มเลย โอ้มืดมากนะเนี่ย
โอ้โหไกลคุณพ่ออยู่รู้สึกลึกมากเลยนะคะ
ใช่ ถึงแล้ ว
อันนี้นะคะ คุณพ่อตามความเชื่อนะคะ เราก็ต้องดึงผมเส้นผมแบบคุณพ่อวางไหม
อ่ะโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะจุดตุกกันคุณพ่อ
อ่ะ จุดกระทงก่อน
อ้าวคุณพ่อ
จุดเลยแล้วก็
ธูปหาย
อ่ะ <laughs> ธูปหล่นไปไหนแล้ววะ
ธูปน้องสุกัสหายคุณพ่อดูสิ
ไม่เป็นไรเราก็จุดแค่
เทียนนะคะ
จุดก่อนนะจุดก่อน
ตัวจุด โอ้ยคุณพ่อ
จุดติดไหมเนี่ยลมแรงนะ อ๋อโอเค
เอาใหม่เอาใหม่ทางนี้ทางนี้คุณพ่อเราต้องหมุนไปทางนี้คุณพ่อ
ทัน
นี่นะคะ คุณแม่ทำได้แล้วคุณพ่อดูสิ
โอเคโอเค
อ่ะสุกัสทำเองโอเคโอเคโอเค
ทำเขาอยากทำเองอ่ะ
อธิษฐานอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนเลยอธิษฐานก่อน อ้าว
ขอโทษนะคะขอขมาพระแม่คงคานะคะ จะทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับน้ำนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของน้องสุกัสและคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆ HehaaTV ด้วยนะ
ขอให้น้องสกัดเป็นเด็กดีด้วย
ขอให้สิ่งดีๆ ขอให้สิ่งดีๆลอยเข้ามานะคะ สิ่งไม่ดีลอยออกไป โอเควางได้เลยค่ะ
ไป ลอยลึกๆลอยลึกๆลอยลึกลึกๆไปลอยลึกๆเอาไหมเอาไหม
ไปเลย
บอกแล้วต้องลงไปอีก
เอาต้องไปรออีกนะคะ คุณพ่อมันน้องสุกัสมากค่ะคุณแม่
ไป ไปไปลงไปอีกลงไปอีก
ต้องไปรอที่ลึกๆหน่อยนิดนึงนะคุณพ่อ
ไปลึกๆหน่อยลึกๆหน่อยดูซิว่าจะไปได้ไกลไหม
ดูซิดูซิ
เต่าเราจะลอยน้ำได้ไหมตรงนี้ละลึกละ
ตรงนี้แล้วนะ
ลึกละ บ๊ายบายพี่เต่า
บ๊ายบายพี่เต่า ไปเลย
เต่าเกยตื้นไปแล้ว
บ๊ายบายเราก็จะบ๊ายบายพี่เต่าหน่อย
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย เอาพี่เต่าตามมาแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หนีพี่เต่า
ออกตัวแล้วหนีแล้ว
AIOU หนีเต่านะพ่อ
<laughs> โอเคนะโอ้โห
มาดูฟุ
ใช่เดี๋ยวเราไปหาพลุไฟเย็นจุดกันบ้างดีกว่า
ใช่เราไปนั่งไปเอาจุกพูนะคุณพ่อเนาะ
ใช่เพราะน้องสกัดยังไม่เคยจุดไฟเย็นเลยนะ
คุณพ่อดูสิ
นี่พอ เวลาน้ำลงหาดก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นขี้โคลนนะครับ
ขี้โคลนเต็มเลยนะ นึกถึงตอนที่เราไปเก็บหอยแครงนะคะพี่ๆขี้โคลนอย่างเงี้ยคืออย่างนี้
ใช่อย่างนั้นเลยขี้โคลนอย่างนี้เลยครับแบบเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลยนะคะ คุณพ่อ
ถ้าเป็นเม็ดทรายจริงๆมันจะอยู่ด้านบนนะฮะ
อ๋อแต่นี้ก็คือเป็นขี้โคลนเต็มเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปหาไฟเย็นพลุจุดกันดีกว่า
เย้นี่นะคะสองข้างทางก็มีของขายเยอะแยะเลยนะคะพี่ๆแล้วก็คนเขาก็มาซื้อกันเรามาเดินตอนนี้เที่ยงคืนแล้วคนยังเยอะอยู่นะคุณพ่อ
ใช่ มีกระทงด้วยนะกระทงเต็มเลยนะเป็ดก็มี
กระทงเหลือเต็มเลยนะคะ กระทง ที่นี่ทำสวยกว่าพี่ๆ HehaaTV นะคะ
แล้วก็มีของกินขายนะเยอะแยะเลยนะ
ใช่แล้วเราจะไปหาลูกโป่งคุณพ่อเนี่ยจะได้ลูกโป่ง
อยากได้ลูกโป่งไฟแล้วก็ ไฟเย็นไฟเย็น
พูป่ะพู ไฟเย็นไฟเย็นให้น้องสุกัสเล่นนะคะ
ถ้ามีโคมก็คงดีโอ้โหดูสิ มีกระทงตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยอ่ะ
นี่นะคะ พี่เขากำลังลอยโคมอยู่นะคะคุณแม่กำลังหา พี่ๆเขามาขายตอนนี้อยู่นะคะ ดูเขาไปก่อนนะคุณพ่อ
หาโคม เรากำลังหาโคมกับไฟเย็นนะเดี๋ยวเรา
หาไม่เจอนะคะคุณพ่อ
จะลอยบ้างนะน้องสกัดอยากลอยไหมลูกนะ อยากลอย
เราต้องไปหาแล้วคุณพ่อ
น้องสกัดบอกอยากลอย
ต้องไปหาก่อนปะตอนนี้นะคุณแม่ก็ได้อุปกรณ์แล้วคุณพ่อ
ได้โคมมาแล้วก็
แล้วก็
ไฟเย็น
ไฟเย็นแล้วก็ไฟเย็นอยู่ทางนู้นนะคะเราจะมาทำตัวนี้ก่อนนะคะคุณพ่อ
แล้วก็มีพลุด้วย แล้วก็ได้พลุด้วย2 อัน
โอเค
มาเดี๋ยวเรามาจุดไฟจุดโคมกันเลยแม่ ติดแล้ว
โอ้คุณแม่ดึงตรงนี้คุณพ่อ
ห้อยไว้ห้อยไว้ให้มันนี่
ถือไว้ให้มันตึงให้ลมมันให้มันเทียม
ให้ลมมันเข้ากันนะ อ่ะ
ให้เทียมมันติดกัน
เดี๋ยวมาอธิษฐานเราจับกัน อธิษฐานลอยโคมนะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆปล่อยนะ
ต้องรอให้
ฮะ ไงลูก โอเค
ให้ไฟมันแรงนะ
ต้องรอให้มันไหม้ทั้งหมดก่อนนะ
นะ
ให้มันไหม้ก่อน
รอให้ไหม้ทั้งหมดก่อน
ปล่อยอันนี้ออกมาเดี๋ยวมันจะไปติดกัน
ให้ ตึงๆค่อยปล่อยให้มันตึงๆก่อน
เดี๋ยวเราสกัดรอดู โคมบินนะนี่แม่ปล่อยโคมนะ <laughs>
สำเร็จแล้วคุณพ่อ
ฮะ ไป
สำเร็จเพราะคุณตาทำ
แล้วครับไปแล้วครับ
คุณตาทำนะคะ คุณแม่ยังปล่อยไม่เป็นนะคะแต่แม่ก็จะอธิษฐานไว้ได้นะคะคุณ
คุณตาทำถึงสำเร็จ
ไม่กล้าปล่อยนะไม่กล้าปล่อย
พ่อ
ให้คุณตาปล่อย
เย้
บ๊ายบายสกัดบ๊ายบายสกัดบ๊ายบาย
ให้ ตบมือตบมือตบมือ ฉลองนะ
มาเดี๋ยวเรามาจุดไฟเย็นกันดีกว่า
ใช่ค่ะคุณพ่อเราจะไปจุดไฟเย็นกันดีกว่านะคะ
ครั้งแรกที่น้องสกัดจะได้เล่นไฟเย็นนะ
คุณแม่จะปักตรงนี้ก่อนเหรอคุณพ่อ
มีการปักไว้ด้วยนะ
เราจะได้จุดต่อกันเลยเนาะเอาสุกัสปักเลย
ได้ ปัก
โอ้พี่จัดก็มาช่วยด้วยนะคะ
จุดเลย
เอาจุดเลยเราจะจุดอันนี้ก่อนนะคะคุณพ่อเดี๋ยวบังลมไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วแหละแล้วเราก็เอาไปต่อ
บังลมก่อนนะ มาละใกล้ละคุณพ่อสะกิดสะเก็ดสะเก็ดมาละ มาแล้วมาแล้ว
มา แล้วเย้
หนึ่ง
Happy birthday to you
เด ทู ใกล้วันเกิดน้องสุกัสแล้วคุณพ่อ
Happy birthday to you อ้าว
สุกัสจับไว้ไม่กลัวด้วยคุณพ่อ
นี่กล้าจับด้วยเหรอลูก ระวังนะ
เอามา
โอ้โห
ให้หนูถือมั่ง
เอาสกายกล้าจับนะครับนี่
ไม่กลัวเลยนะคุณพ่อไม่กลัวเฉยอ่ะ คุณแม่ก็นึก
นี่ไง
น่าเชื่อว่ากล้าถือ
ว่ากลัว
ต่อจาก
ไฟ
ต่อเลย
นี้ได้เลย
เย็นด้วยนะ เราจะยิงปืนแล้วน้องสกัดแม่ยิงปืนใหญ่ โอ้ข้างๆเราก็จุดเหมือนกันนะข้างๆเราก็จุดกระบอกก็เริ่มเลย <laughs> เอาโหมีผู้ด้วย โอ้ โอ้น้องสกัด โอ้
เปียโน
โห ดอกใหญ่มาก โอ้
แค่นั้นเอา
สวยสวย เอาแล้วครับพร้อมแล้วครับ
สูงจังสูงยกสูง
พร้อมแล้วน้องสกัดดู ว้าว ว้าวอะไรเนี่ย ฮะทำไมมันเบาจัง
ทำไมอะไรวะ
ฮะ
เฮ้ย
อุตส่าห์แบบว่าเนี่ยคุณพ่อ
ยังสู้ของเขาไม่ได้เลยนะของคนเมื่อกี้ก็แรงกว่า
อันนี้เหมือนหางเต่าเลยคุณพ่อดูดิ
ใช่ เบาไปนะฮะของคุณแม่เป็นธรรมดานะ
เอา
ยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่การดูคุณแม่ยิงปืนใหญ่เร็ว โอ้โหดูเขาแอบดูนะ
ไปข้างบนนะคะแล้วก็แบบว่านี่หายกันไปบนฟ้าเลยคุณพ่อ
แอบดู อันเล็กครับไม่ได้เป็นดอกเล็กนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหมีหลายดอกกันแล้วเนี่ย
เหมือนกระเทียมปลาลงพื้นนะคุณพ่อปอแปะ
ยิงยิงยิง หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วครั
ค่ะ
บ
คุณพ่ออยู่ข้างบนอุ้ยโคมไฟ
อ๋อเขาที่ดูโคมเขาดูโคม ว้าวดูสิโคมไฟไปถึงดวงจันทร์เลย
สวยมากเลยนะคะวันนี้
สวยเลยมาก
หนูถ่ายให้เดี๋ยว แล้วก็จบเลยนะคะกับพาน้องซูกัสแล้วก็พี่เจตันนะคะลอยกระทงบางแสนนะคะวันนี้น้องซูกัส กับคุณแม่แล้วก็พี่เจตันสนุกมากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็มีอะไรให้น้องซูกัสดูเยอะแยะเลยนะคะกลางค่ำคืนนี้นะคะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กระต่ายกระต่ายเต้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห